เอ้ย โทษที
อะ เดินดูมาตาเรือบ้าเสีย
โดนอีกแล้วสินะเรียวทาโร่ หุบปากหน้า เธอมีความลับที่ไม่สามารถให้ใครรู้ได้ ถ้าไม่รีบเปลี่ยนเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกหรอก เวลายิ่งไม่มีด้วย เธอชื่อโทวะไอซาวะ
เรียวทาโร่กำลังถอดล่ะ
เธอมีความสามารถในการล่องหน แต่ทว่า มันก็มีแค่ผมคนเดียวที่สามารถมองเห็นเธอเวลาล่องหน เธอมาอีกแล้วสินะ
เรียวทาโร่จ๋า ก่อนหน้านี้ขอโทษด้วยนะ ฉันตกใจก็เลยเผลอพูดไม่ดีกับนายไปอ่ะ
สาวล่องหนคนนี้เหมือนจะชอบอยู่ใกล้ผมพอสมควรเลย จริงๆผมก็อยากจะบอกเธออยู่หรอกว่าผมเห็นเธอนะ แต่
เวลาทำตัวปกติแล้วฉันเขินอ่ะ นายได้ยินความรู้สึกฉันแล้วนะ
มันติดตรงที่พูดไม่ได้เนี่ยสิ ปกติแล้วเธอเป็นคนสง่างามและเป็นกุลสตรี เชื่อเลยว่าเธอจะต้องไม่อยากให้ใครรู้แน่ๆว่าท่าแท้เธอเป็นยังไง แต่สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้
นี่ เรียวทาโร
ก็คือนั่งดูอยู่เฉยๆ
่
ใจร่มๆไว้เสือ แค่ทำเป็นหลับดีกว่า หมอนั่นหลับอีกแล้วเหรอวะ ปกติจะออกจากคึกไม่ใช่หรือไง
ตอนหลับก็น่ารักจัง
เอางี้ก็ได้วะ
<coughs> โทกะไม่เป็นไรนะ ไปห้องพยาบาลไหม อืม ฮะ
ไอ้แค่นั้นน่ะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เห็นหรือไงว่าเธอกำลังทรมานอยู่นะ ตาบ้า ไม่ต้องสนใจหมอนั่นหรอก
ทุกครั้งที่ไอซาวะไปห้องพยาบาล
ขอบใจจ้า นี่แน่นี่แน่
เธอก็จะล่องหนกลับมาทุกที
นายรู้ไหม ฉันอยากมาหานายให้เร็วกว่านี้อีกนะ
สุดท้ายก็ห้ามเธอไม่ได้ ความจริงผมก็ไม่รู้เลยว่าทำไมเธอถึงไม่ชอบคนอย่างผม
เส้นชัยอยู่ตรงนี้จ้า
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร สงสัยผมจะต้องใช้วิธีของตัวเองแล้วล่ะ นี่ ขอคุยด้วยสักแป๊บได้ไหม
ฉันไม่ว่าง
น่ารำคาญโว้ย วันนี้เธอยังตามผมมาเหมือนเคย
ว้า
แต่ว่าผมจะสลัดให้หลุดให้ได้ เฮ้ย เห็นโลด เฮ้ย กำลังเล่นสนุกอยู่สินะ หนีพ้นไหมวะ
ตะเอ๋
ถ้าหนีไม่ได้ก็เลยจะต้องทำให้เธอเกลียดสินะ เอาวะ วันนี้เธอตัวเหม็นนะ
แต่ว่า
ได้ผล
เมื่อกี้ใจร้ายมากเลยนะ รู้ตัวไหม
ทำไมมันถึงกลายเป็นหลักตีนได้แล้ววะเนี่ย วันนี้ฉันลืมเอาสมุดโน้ตมา ขอยืมหน่อยได้ไหม
อีกแล้วเหรอ นายชอบเธองั้นเหรอ นายจงใจเรื่องสมุดแน่ๆ
เดี๋ยวสิเฮ้ย อย่าเพิ่งร้องซิ ช่วยไม่ได้แฮะ คงต้องยืมของไอซาวะก่อนละกัน
เดี๋ยวทาโร่การจับสมุดฉันด้วยล่ะ
หืม
ไง
ความจริงแล้วเรามองหน้ากันแทบไม่ติดเลย เรื่องเธอไม่ได้ล่องหน แต่เธอกำลังพยายามคุยกับผมอยู่
วันนี้ อากาศดีเนาะ
พยายามเข้าไอซาวะ
วันพรุ่งนี้ขอตัวไปห้องพยานก่อนนะคะ
ปัดซบ ตามมาบ่อยจังแฮะ ช่วงนี้เลยไม่ค่อยมีสมาธิ เวลาเรียนสักเท่าไหร่ขืนเป็นงี้เกรดฉันต้องร่วงแน่ๆ Depend Press พึ่งพา คอนชัว สติ แค่วันนี้แหละนะ
ดีจัง วันนี้ได้เตียงกับเดียวทาโร่ด้วย กลับมาแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับครับพี่
ไง
โย่
ว้า
เพลงนี้เจ๋งโคตรเลย
ที่นี่คือห้องของเดียวทาโร่สินะ
สี่ได้เวลาจีหอย
เฮียเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แกแอบเข้ามาตอนที่พี่สาวจะกลับมาแน่ๆ
เตียงของเรียวทาโร่
เอาไงดีล่ะทีนี้ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ได้ซะด้วย
น้ำอุ่นดีจัง
ทางเดียวก็คือทิ้งจากบ้านแม่งนี่แหละไม่ต้องตามมานะ
เรียวทาโร่
เวลา เดินเพื่อจะออกนอกเมืองมาแล้ว
นี่จะไปไหนงั้นเหรอ
ผมเห็นแล้ว ดึกแล้วฮะ จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ฟะเนี่ย ดึกกว่านี้ก็ไม่ดีแล้วสิ ถ้างั้นก็คงถึงเวลาแล้วล่ะ ไอซะ
นี่ของฉันน่ารักกว่าตั้งเยอะ
ปะ เอ้ย ต้องไม่มองเด็ดขาด